ก็คงมีสาวๆหลายคนนะคะ ที่อยากจะไปดูวิดีโอของกูรูชาวต่างชาติที่เขาสอนแต่งหน้าบ้าง แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เขาใช้นะคะ เพราะฉะนั้นป้าพิมชวนคุยซีรีส์นี้เนี่ยพิมก็จะมาพูดเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษต่างๆที่ใช้ในการแต่งหน้านะคะ โดยที่พิมจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามวิดีโอ โดยที่วิดีโอแรกเนี่ยจะเป็นวิดีโอที่พูดเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการแต่งหน้านะคะ วิดีโอที่สองจะพูดเกี่ยวกับส่วนประกอบต่างๆของใบหน้า แล้วก็วิดีโอที่สามเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับคำกริยาต่างๆที่เขาใช้ในขณะที่กำลังแต่งหน้า โดยที่วิดีโอนี้พิมจะพูดถึง อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการแต่งหน้านะคะ ถ้าอยากทราบว่าพิมพ์แบ่งมีอะไรบ้างที่เขาใช้กัน ก็ติดตามชมต่อไปได้เลยค่ะสำหรับในส่วนของดวงตานะคะ พิมขอเริ่มที่ eye shadow นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือจะเป็นสีที่ใช้ทาบนเปลือกตานะคะ eye shadow ค่ะ ที่สองที่พิมอยากจะพูดถึงก็คือจะเป็น eyebrow pencil นะคะ หรือว่าดินสอเขียนคิ้วนั่นเองนะคะ ก็คือจะมีทั้งแบบที่เป็น automatic แบบนี้นะคะ คือหมุนขึ้นมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบที่เป็นต้องเหลาเอาเองนะคะ แล้วก็มีแปรงที่ด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นที่เรียกว่า eyeliner eyeliner จะมีหลายแบบมากนะคะ มีทั้งแบบที่เป็นปากกาเอ่อเป็นดินสอ automatic แบบนี้นะคะ จะเป็นเนื้อครีมนะคะ แล้วก็มีแบบที่เป็น eyeliner ที่เป็นแบบเป็น pencil แบบนี้เป็นน้ำนะคะ สามารถที่จะเขียนลงไปได้เลย แล้วก็ไม่ได้ต้องเหลาไม่ต้องอะไร สำหรับอีกแบบหนึ่งที่ฮิตฮิตกันสมัยนี้ก็คือจะเป็นเจลอายไลเนอร์นะคะ จะมาในกระปุกแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับแปรง หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แปรงจิ้มๆลงไปแล้วก็ทาที่เขียนที่เขียนขอบตาที่ตรงช่วงขอบตาของเรานะคะ เรียกอายไลเนอร์สำหรับบนเปลือกตาของเราเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มแต่งหน้าเนี่ย เรามักจะใช้ primer ทาลงไปก่อนนะคะ โดยที่ primer จะมีหน้าตาอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นของ Urban Decay นะคะ Primer Potion ซึ่งคุณสมบัติก็คือจะช่วยให้เครื่องสำอางที่เราทาบนเปลือกตาเนี่ยมีสีที่ชัดเจนแล้วก็ติดทนนานมากขึ้นนะคะ หรือถ้าเกิดที่ใครที่ไม่มีเนี่ยก็อาจจะใช้เป็น eye shadow เอ่อ stick แบบนี้แทนก็ได้ อย่างอันนี้เนี่ยเป็นสีแชมเปญนี่เป็นของ Victoria Jackson นะคะ ก็คืออาจจะสามารถใช้แทนกันได้ แต่ว่าก็จะไม่ดีเท่ากับ primer โดยตรงนะคะสำหรับส่วนที่เหลือของดวงตานะคะ ก็จะมาเป็นนี่ค่ะ eyelash curler นะคะ หรือที่ดัดขนตานะคะ เห็นกันเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็ส่วน mascara ส่วนอันนี้เราใช้พูดกันทับศัพท์อยู่แล้วนะคะ mascara นะคะ บางอันก็จะเป็นแบบนี้คือมีใช้อันเดียวทั้งขนตาบนขนตาล่าง ก็จะมีรุ่นแบบที่ใช้อันนึงขนตาอันนึงขนตาล่าง อันด้านนึงขนตาบนอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบนี้ก็มี แล้วก็จะมีขนตาปลอมค่ะ ขนตาปลอมเนี่ยเขาเรียกว่า falsies ก็ได้นะคะ หรือ Just eyelash หรือว่าก็เรียกว่า eyelash นะคะ false eyelash แบบนั้นนะคะ นี่ก็เป็นหมวดของดวงตาค่ะ สำหรับในส่วนของแก้มนะคะ ก็จะเริ่มกันที่ brush on นะคะ brush on ก็คือจะเป็นสีสำหรับทาแก้มที่เป็นแบบเนื้อฝุ่นแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้แบบนี้สมัยนี้ที่เขาเนี่ยนิยมกันก็อาจจะใช้เป็นแบบ tint แบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็ใช้แตะสีลงไปบนแก้ม แล้วก็เอานิ้วเกลี่ยเอานะคะ หรือว่าจะเป็นแบบที่เป็นเนื้อครีมก็มีแต่เนื่องจากตรงนี้เนี่ยพิมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะส่วนของการ
สำหรับในส่วน
contour ใบหน้านะคะ เราก็จะมีการใช้สีที่เป็นสีออกแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลทองทองนิดหนึ่งเนี่ยนะคะ เพื่อที่บางครั้งเราจะใช้ contour ใบหน้าเพื่อให้ใบหน้าเราดูเรียว แล้วก็มี shape มากขึ้นนะคะ หรือจะใช้เป็นแบบ brick อย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะเรียกว่า bronzer หรือ face contourer นะคะสำหรับส่วนของปากนะคะ ก็มีมากมายหลายแบบด้วยกันแบบ standard ก็คือลิปสติกนะคะ ที่เป็นแท่งแบบนี้นะคะลิปสติก หรือว่าจะเป็นลิปกลอสแบบนี้เรียกว่าเป็น tube lip gloss นะคะ เพราะว่ามาในรูปแบบของ หลอดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น tube หรือว่าจะเป็นลิปกลอสที่เป็นแบบนี้เขาก็จะเรียกลิปกลอสเหมือนกันนะคะ ใช้ชื่อเดียวกัน อันนี้เป็นแบบ mini super mini ของ Victoria Jackson น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็จะมี lip liner เป็นดินสอที่ใช้เขียนขอบปากก่อนนะคะ เพื่อที่จะแบบว่า ต้องการเส้นขอบปากที่ชัดเจนนะคะ หรือว่าจะเป็น tint อันเดียวกันกับที่เราใช้แตะลงแก้มเมื่อกี้ก็คือเป็นใช้ได้หลายหลายอย่างนะคะ ทั้งแก้มและปากนะคะ เพื่อให้ดูสีละเลื่อสำหรับลิปสติกเองเนี่ยเราก็จะมีประเภทที่เป็นแบบเป็น palette ลิปสติกเหมือนกันนะคะ อย่างนี้เรียกว่าลิปสติกเป็นลิปสติกเหมือนกันแต่เป็นจะเป็น palette ก็ขึ้นอยู่กับสีที่ทางผู้แต่งจะเลือกนะคะ สำหรับในส่วนของใบหน้านะคะ ก็จะมีการอาจจะมีการลงรองพื้นก่อนหรือที่เรียกว่า foundation นะคะ foundation หรือถ้าบางคนที่ชอบใช้ บี บี ครีมก็จะเรียกอันนี้เขาก็จะเรียก บี บี ครีมไปเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่า foundation บี บี ครีมหรือว่าจะเป็นประเภทเอ่อ product ที่เขาผสมมาเนี่ยเขาก็อาจจะมีชื่อเรียกโดยเฉพาะของเขาหลังจากนั้นเราก็จะเซตหน้าของเราด้วยแป้งนะคะ โดยที่แป้งเนี่ยก็จะมีทั้งแบบที่เป็นแป้งฝุ่น นะคะ แล้วก็แบบที่เป็น แป้งแข็งอัด อันนี้เป็นของที่พิมใช้เป็นประจำโปรดสังเกตว่าลึกลงไปแล้วนะคะ ก็จะเรียก powder อันนี้จะเป็น loose powder อันนี้เป็น press powder นะคะ นี่ก็จะเป็นหมวดของใบหน้าค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งสำหรับการแต่งหน้านะคะ ก็คือแปรงอย่างสำหรับพิมพ์อันนี้จะเป็นแปรงที่พิมพ์เป็นแปรงหัวฟูหนึ่งนะคะ เป็นขนม้าถ้าพิมจำไม่ผิดนะคะ อันนี้จะเป็นแปรงทาแป้งก็เป็น powder brush นะคะ powder brush อันนี้จะเป็นแปรงที่พิมใช้ในการทาปัดแก้มเสมอนะคะ อันนี้ก็จะเป็น brush brush นะคะ ก็คือ brush on นั่นเองนะคะ brush on แต่เป็นแป้งใช้ในแปรงที่ใช้ในการทา brush on ก็เลยเรียก brush brush นะคะ อันนี้จะเป็น lip brush เพราะว่าเป็นหัวเล็กๆอันนี้นะคะ ก็คือไว้สำหรับทาลิปสติกเวลาที่เราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราทาออกจาก palette นะคะ ส่วนที่เหลือเหล่านี้เนี่ยจะเป็นแปรงที่ใช้ในการทา อายแชโดว์นะคะ ขึ้นอยู่ว่าอายแชโดว์แบบไหนนะคะ เราต้องการทาในรูปแบบในสไตล์ไหน อย่างอันใหญ่นี่พิมพ์ก็มักจะใช้ในการไฮไลท์ใต้คิ้วนะคะ อันที่เป็นหัวแบนๆแบบนี้ก็มักจะใช้ในการลงอายแชโดว์ที่ตรงช่วงกระบอกตานะคะ แต่ถ้าเกิดแล้วแต่ค่ะ ก็คือจะใช้สองอันนี้สลับกันอยู่ เพราะว่ามันจะเป็น shape เหมือนกันนะคะ บางทีเราใช้สีอ่อนสีเข้มก็จะได้ใช้สองอันสลับกันก็มีไว้สำหรับ แล้วก็จะมีหัวที่เป็นปลายหัวดินสอแบบนี้นะคะ หัวแหลมๆแบบนี้พิมใช้สำหรับเวลาที่สร้างเบ้าตานะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้ระบายเข้าไป เพราะมันสามารถที่จะจิ้มเข้าไปตรงนี้ค่ะ เข้าไปตรงเบ้าตาได้เลยนะคะ คือสามารถที่จะ blend สีได้สะดวกมากเลย แล้วก็มีแปรงหัวที่เป็นหัวแบนแบบนี้นะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยใช้สำหรับเวลาที่บางทีเราต้องการจะลงสีในช่วงพื้นที่ที่เล็กๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแปรงหัวเล็กสุดขีด แล้วก็แบนๆด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย แบนนะคะ แล้วก็เป็นหัวเฉียงแบบนี้ เอาไว้เวลาที่แบบว่าทาสีที่ทาทับอายไลเนอร์นะคะ เป็นการเซตสีอายไลเนอร์เหล่านี้ก็จะเรียกว่า eye shadow brush นะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่อย่างถ้าเป็นอันที่พิมบอกเมื่อกี้ที่เป็นเหมือน pencil brush บางทีก็จะเรียก dome brush ก็มีนะคะ ก็ชื่อของมันเนี่ยก็จะหลากหลายมาก แต่ว่าเวลาใช้เนี่ยช่างแต่งหน้าเขาก็จะบอกให้เราทราบ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำศัพท์ต่างๆที่พิมพ์ประมวลออกมานะคะสำหรับในส่วนของเครื่องมือที่ใช้ในการแต่งหน้า ถ้าเกิดอยากทราบว่ามีในส่วนของใบหน้าของเรา แล้วก็คำกริยาต่างๆที่ใช้ในการแต่งหน้ามีอะไรบ้างก็ติดตามในวิดีโอต่อๆไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเอ้ยขอเพิ่มนิดเติมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ cotton bud ของเราบางทีฝรั่งเขาจะเรียกว่า Q-tip นะคะ Q-tip ตัว Q-tip แล้วก็บางทีก็จะใช้วิธีการแบบว่าดึง ดึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่แบบว่าเราจะไม่ดึงหนังตาเรามากเกินไปนะคะ ค่ะ อันสุดท้ายนะคะ Q-tip ค่ะ